สวัสดีค่ะ สรรพคุณทางยาของกล้วย เรามารู้จักกล้วยกันนะคะ กล้วยหรือ banana มีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ อย่างเช่น กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า กล้วยหักมุก กล้วยหอม เป็นต้นนะคะ เรามาดูสรรพคุณของกล้วยกันก่อนเลยนะคะ กล้วยสามารถลดกลิ่นปากได้ โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้านะคะ มีวิตามินและแร่ธาตุมาก เพิ่มพลังให้กับสมอง ทำให้เกิดสมาธิและการตื่นตัวตลอดเวลา และยังช่วยชะลอความแก่ให้กับร่างกายด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ กล้วยก็สามารถช่วยได้ค่ะ กล้วยสามารถลดความหงุดหงิด ระหว่างที่ผู้หญิงเป็นประจำเดือนได้ด้วยนะคะ ลดอาการเมาค้าง รักษาท้องผูก ช่วยในการขับถ่ายค่ะ ช่วยบรรเทาอาการริดสีดวงทวารได้ด้วยนะคะ รักษาโรคโลหิตจาง รักษาโรคความดันโลหิตสูงได้ รักษาลำไส้เรื้อรัง รักษาโรคซึมเศร้า โรคเครียด ช่วยผ่อนคลาย ลดการเกิดตะคริวได้ สำหรับผู้ที่มีท้องนะคะ ช่วยลดอาการแพ้ท้องได้ด้วยค่ะ และยังช่วยรักษานิ่วในไตได้ด้วยนะคะ เรามาดูประโยชน์ของกล้วยกันนะคะ กล้วยสามารถนำมามาร์กหน้าได้นะคะ ด้วยการบดกล้วยสุกให้ละเอียดนะคะ ผสมกับน้ำผึ้ง เสร็จแล้วนำมาทาหน้าไว้ให้ทั่วใบหน้านะคะ เสร็จแล้วทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที แล้วล้างออก หลังจากนั้นจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว ลดริ้วรอย และยังช่วยทำให้ผิวหน้านุ่มเนียน เต่งตึงขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเป็นผื่นคันหรือเป็นหูดนะคะ ใช้ยางกล้วยในการรักษาก็จะหายขาดได้นะคะ สำหรับหัวปลีของกล้วยนะคะ ผู้หญิงตั้งครรภ์หรือคลอดบุตรนะคะ ถ้ารับประทานนะคะจะสามารถทำให้ขับน้ำนมได้มากขึ้น สำหรับผลดิบนะคะก็มีประโยชน์เช่นเดียวกัน ใช้ในกรณีที่ท้องเสียนะคะ ให้นำมาบดให้ละเอียดผสมกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็รับประทานจะช่วยแก้การท้องเสียได้ทันทีค่ะ สำหรับใบตองนะคะ สามารถนำมาใช้ได้หลายกรณีเลยทีเดียวค่ะ เช่นนำมาทำกระทง ห่อขนม ห่ออาหาร ทำบายศรี บวงสรวงต่างๆได้นะคะ มาดูคุณค่าทางโภชนาการของกล้วยกันนะคะ กล้วย 100 กรัม มีพลังงานถึง 89 กิโลแคลอรี่ค่ะ ประกอบไปด้วยฟอสฟอรัส โพแทสเซียม โซเดียม สังกะสี ฟลูออไรด์ วิตามิน B 1 2 3 5 6 และ 9 โคลีน วิตามินซี ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม แมงกานีส เป็นต้นนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ผลประโยชน์ของกล้วยมีมากมายเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณข้อมูลจาก netthai.com ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะที่จะกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามเรื่องราวใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ